สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ครัวกล้าบั้งเฮามานำเสนอเมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้องครับ ตอนแรกเชฟบอกนำเครื่องปรุงนะครับ
โอ้โห ของแท้ นี่ละของจริง
ไป ผัดเข้าไปแล้วก็ปลาไหลมาใส่ครับ สูตรเด็ดพิเศษครับพี่น้องครับ ตัดคาวโดยยาธาตุน้ำขาวครับพี่น้องครับ ใส่
เผ็ดปลาไหลครับพี่น้องครับ
เชฟกำลังผัดอย่าง
เชฟบ่แซ่บหาเลย
สุดยอดครับ เติมไฟเข้าไปมันแห้ง โอ้
ชับ เชฟกระทะหัว เชฟกระทะหัวเหรอวะ เชฟบ่แซ่บหาแหลมเข้าไป
ครับ เครื่องปรุงเชฟสิใส่หยังไงครับ
เชฟกระทะหัว
นัวครับ นัวครับ รอดอครับ รอดอ ไป ซอสจักหน่อย ฝาเขียวจักหน่อย น้ำมันหอยเข้าไป เพิ่มเข้าไป
อ้าว เพิ่มอย่างนี้ อันนั้นเพิ่มอย่างนี้
พริกที่เฮาหั่นไว้ครับพี่น้องครับ
อู้ จะพวกเลย
มะกรูดนะครับ แข้งที่เขาใส่แล้วครับ ไว้ทีหลังครับ เชฟครับ
ที่ครัวเฮานี่ครับพี่น้องครับ
เชฟบ่แซ่บมาแล้วครับ
แข้งกระเทียมบ่
ประจำทีมงานครัวกล้าบั้งของเฮาครับ นี่วัตถุดิบเฮาก็ได้มา โอ้ ตัดหน้าไปหน่อย ไปหามาครับ ครับ ปิดฝาไว้ โอ้ แล้วก็เติมพริกแกงลงไปครับพี่น้องครับ เติมพริกแกงลงไปจักหน่อย เพื่อความแซ่บ ผัดเข้ากันครับพี่น้อง
ว้าว
เอาไปครับ เข้ากัน ปิดไว้อีก
ไว้ แข้ง
อันนี้ใส่ไว้นะครับ
ว้าว
พี่น้อง ตัดด้วยน้ำตาลจักหน่อยครับ ตัดด้วยน้ำตาลจักหน่อยเข้าไป นี่ก็ทำการซิมนะครับ ดูครับ เติมด้วยใบกะเพราครับพี่น้อง ใส่ครับ ใบกะเพรา เก็บเข้าไป ป๊อปป๊อป หอมบ่ครับ หอมออกนอกจอเลยครับพี่น้องครับ เก็บซิมก่อนนะ แซ่บ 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 หยอดน้ำปลาจักหน่อย เติม เติม อันเสร็จครับพี่น้องครับ โอ้ ใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับ พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม